โลกแห่งอนาคต คือโลกที่ขับเคลื่อนไปข้างหน้า ภายใต้ข้อมูลข่าวสารขนาดใหญ่ หากเราสามารถเชื่อมโยงข้อมูลเหล่านั้นเข้าด้วยกัน ประเทศไทยก็จะสามารถใช้ประโยชน์จากข้อมูล เพื่อพัฒนาทั้งทางด้านการแพทย์ การท่องเที่ยว สิ่งแวดล้อม อุตสาหกรรมการเงิน หรือแม้แต่การบริการทางภาครัฐพื้นฐาน แต่เพราะการทำงานแบบแยกส่วนกันของหน่วยงานภาครัฐทำให้การนำข้อมูลเหล่านั้นมาใช้ประโยชน์ร่วมกันเป็นไปได้ยาก ปี 2562 GBDi จึงได้ก่อตั้งขึ้น เพื่อเป็นหน่วยงานเฉพาะทางที่มุ่งส่งเสริมการเข้าถึงองค์ความรู้ พัฒนาบุคลากร รวมถึงผลักดันการใช้ Big Data และ AI ให้เกิดประโยชน์ในระดับประเทศ และในปี 2566 นี้ GBDI ก็ได้ก้าวสู่บทบาทใหม่ที่สำคัญและท้าทายยิ่งกว่า ในนามสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่ องค์การมหาชน หรือ BDI สังกัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ที่มาพร้อม vision Enabling Data Driven Nation BDI จึงเป็นองค์กรหลักของประเทศ ด้านการส่งเสริมการใช้ประโยชน์ข้อมูลขนาดใหญ่ เพื่อขับเคลื่อนประเทศอย่างมีทิศทาง สร้างคุณค่าทางสังคม และพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน โดยผนึกกำลังบุคลากรรุ่นใหม่ ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านเทคโนโลยีข้อมูลและปัญญาประดิษฐ์ทำงานร่วมกับทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อรวบรวมเชื่อมโยง และวิเคราะห์ข้อมูลมาใช้ในการพัฒนาด้านต่างๆ Health Link แพลตฟอร์มเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพระหว่างสถานพยาบาลทั่วประเทศ ช่วยให้แพทย์สามารถดูประวัติการรักษาได้ทันที จึงวินิจฉัยและวางแผนการรักษาได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ โดยไม่ต้องขอสำเนาประวัติจากโรงพยาบาลเดิม Travel Link แพลตฟอร์มเชื่อมโยง และพัฒนาบริการข้อมูลด้านการท่องเที่ยว ขยายขีดความสามารถการแข่งขันให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวของไทย EnviLink แพลตฟอร์มบริการข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อมสำหรับพื้นที่เมือง เพื่อสนับสนุนการวางแผนนโยบายด้านสิ่งแวดล้อม อากาศสะอาด และลดคาร์บอนฟุตปรินท์ City Data Platform โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ ด้วยการเชื่อมโยงข้อมูลเมืองระหว่างภาครัฐและเอกชน เป็นเครื่องมือสำคัญในการวางแผนพัฒนาเมืองตามนโยบายของแต่ละจังหวัด นอกจากนี้ BDI ยังมีหมุดหมายสำคัญในการสร้างเครือข่ายข้อมูลขนาดใหญ่ของประเทศ หรือ Big Data Ecosystem เพื่อพัฒนาห่วงโซ่คุณค่าด้านข้อมูลอย่างยั่งยืน รวมถึงหน้าที่ในการพัฒนากำลังคนด้าน Big Data ยกระดับทักษะด้านการประมวลผล การวิเคราะห์ และปัญญาประดิษฐ์ เพื่อสร้างนักวิเคราะห์ข้อมูลรุ่นใหม่ๆ ให้กับประเทศ และท้ายสุดกับอีกหนึ่งหน้าที่สำคัญ ในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมวิชาการระดับนานาชาติ ด้านการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ และการประยุกต์ Big Data หรือ IBDAP เพื่อส่งเสริมงานวิจัยและนวัตกรรมของประเทศ ซึ่งได้มีการจัดต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2563 ภายใต้พันธกิจสำคัญต่างๆ ที่อยู่ในบทบาทใหม่ของ BDI เรามีความมุ่งหวังที่จะสร้างสังคมที่ดีกว่า ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทย ให้ดียิ่งขึ้นอย่างมีทิศทาง ด้วยข้อมูล ความรู้ ความเชี่ยวชาญ และความตั้งใจของชาว BDI ทุกคน